วันที่ 16 กรกฎาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอเมืองอุดรธานี นายเสน่ห์ รัตนาภรณ์ เกษตรจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเขตอำเภอเมืองอุดรธานีรุ่นที่ 1 เพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ให้ได้คุณภาพที่ดีตามนโยบายของจังหวัด เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิต ด้วยการหันมาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วยเหลือการผลิต และการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทน โดยจะมีการอบรมจำนวน 3 รุ่น รุ่นละ 500 คน นายเสน่ห์ได้เปิดเผยว่า สาเหตุที่ต้องมีการอบรมเกษตรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่อำเภอเมือง เนื่องจากพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี เป็นพื้นที่สำคัญในการเพาะปลูกข้าวของจังหวัด คือมีพื้นที่ปลูกในปี 2556/2557 ประมาณเกือบ 300,000 ไร่ มีผลผลิตข้าวเปลือกจำนวน 134,294 ตัน มีครัวเรือนเพาะปลูก 17,275 ครัวเรือน แต่ได้ผลผลิตต่อไร่เพียง 450 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้น ซึ่งถือว่ายังได้ผลผลิตต่อไร่ต่ำอยู่ จึงจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาให้ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้ทำการวิจัยมา เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับสภาพในปัจจุบัน ทั้งนี้ในจังหวัดอุดรธานีมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย และยางพารา ซึ่งทางจังหวัดมียุทธศาสตร์ให้มีการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของพืชเศรษฐกิจทั้งหมด โดยตั้งงบประมาณการพัฒนาจังหวัดหรืองบ CEO ขึ้นมา และกำหนดให้เกษตรจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการในแต่ละพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจดังกล่าว ด้วยการอบรมให้ความรู้ด้านการเกษตร การเพาะปลูกพืชแต่ละชนิด ให้มีคุณภาพและเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต หันมาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเน้นการเพาะปลูกแบบใช้ปุ๋ยอินทรีย์